โอเค
อ่ะ
พร้อมไหมคะ ไปเลยนะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะอ่ะวันนี้ค่ะพรีเซนเตอร์คู่กัน
ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ดีใจมากๆ รอคอยมานาน
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากก็เหมือนแบบสิ่งที่เราแบบฝันไว้เป็นจริงเนาะเพราะว่าเราแบบใช้ใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วด้วยค่ะ
เออใช่ใช่ ดีใจมากที่ติดต่อมา <laughs> เฮ้ลั่นบ้านเลยครับ
เออ
ใช่
ทำไมอะเพราะอะไรมัน
เพราะว่าเราใช้จริง
เหมือนเราเป็นผู้ใช้จริงใช่ไหม
ผู้ใช้จริงแล้วก็เราก็ชอบมากๆจริงๆโอ้ใช่
อืม
ๆอืม
ใช่แล้วก็เขาก็มีชื่อเสียงแล้วก็นะฮะใช้ดีอยู่แล้วรู้จักกันทั้งประเทศนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยหลายประเทศเลยนะฮะ
อืม
ใช่
เออ
ค่ะ
ค่ะมันลงตัวกับไลฟ์สไตล์คู่เรายังไงบ้างคะแบบในชีวิตประจำวัน
เอ้ย
ลงตัวยังไง storyboard อ่ะคุณหลายคนได้ดูแล้วใช่ไหม
อ่า
คือมันใช่เราเลยแหละ <laughs> ตื่นมา
เออเออ
ใช่ค่ะ
แล้วโดนถีบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ได้แต่ในโฆษณาไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ไม่ได้ที่
อ๋อในจริงก็
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
คืออยากหรือว่ายังไง
ฮะ
ในโฆษณาโฆษณาคือ soft
ชีวิตจริงไงคือเป็นยังไง
อ่
อื
soft เวอร์ชัน
า
ม
ใช่
soft
อ่า
อ
เออ
โฆษณาเป็นเวอร์ชัน
่า
ทำไมถึงจะทำไมถึงจะต้องสะสะกิดให้ตื่นขนาดนั้น
soft ก็เราเป็นคนที่เอ่อจริงจังกับทุกอย่าง
เรื่องในฝันก็เราจริงก็จริง
เรื่องในฝันเราก็จะคิดว่าแบบ
เออ
จริงจัง
มันมันยังติดค้างอยู่โมโหมากในฝันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
พอตื่นขึ้นมาแบบเฮ้ยขอ
โอ้โห
หาที่ก็คือหาที่ลงเหรอ
สะดุ้ง
เออ
สะดุ้งเลย
เออเออ
ครับ
เออ
น้ำหนักมันเป็นยังไงตอนที่เขาสะกิดเราอะให้ตื่นอะ
ครับ ก็งง
เออเออ
<laughs> นี่ ก็แบบยังเออเออเลยทำอะไรวะทำอะไรนึกไม่ออกนึกไม่ออกทำอะไร
อืม
ก็นี่ก็บอกว่าฝันฝันไม่ดีฝันร้ายโอ้แค่นั้นอะ
ฝันไม่ดีก็อารมณ์เสียทั้งวัน
อืม
ครึ่งวันอะ
อืม
<laughs> คือแบบเป็นจริงปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ระแวงเหรอ
เรื่องจริงปะเนี่ย
อื
เออ
ม
จริงๆพอใช้แล้วมันรู้สึกยังไงบ้างตื่นมาแล้วมันต้อง คิดกันหรือว่าอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไง
ผมว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญนะที่ที่เวลาเราตื่นขึ้นมาแล้วเราก็อยากจะหอมอยากจะเจออยากจะพูดคุยกับ
อืม ใช
คนที่คนที่รักที่นอนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ถ้าสมมุติว่าเราระแวงหรือว่ามีความกังวลอะไรอยู่มันก็มันก็อาจจะขาดหายไปได้ในส่วนนั้นถูกไหม
่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ตัว
อ่า
Dentiste ตัวนี้ก็คือช่วยยับยั้งแบคทีเรียถึง สิบสอง ชั่วโมงด้วย
อืม
แล้วก็ก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเนาะก็คือตื่นเช้ามาแล้วก็แบบเออเข้าไปหอมได
เอ้ อกล้ากล้า
เข้าไปแบบอยู่ใกล้ใกล้ขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แสดงว่าจาก storyboard ก็คือเขามาจากตัวจริงเราสองคนเลย
หรือว่าเรื่องมันบังเอิญ
บังเอิญบังเอิญ บังเอิญครับบังเอิญบังเอิญ
บังเอิญมันเหมือนมากเลยนะ
เหมือนมาก
จริงๆถ้าถ้าให้เพิ่มคิมอยากเพิ่มตรงไหนไปไหม
อืม
หมายถึงมันจะได้รู้สึกแบบว่าอ๋อ
แบบเออ real life
อาจจะโมโหกว่านี้นิดนึง
<laughs> อยากจะเต็มกว่านี้
แป๊บนึง มันมีอารมณ์นั้นจริงเหรอตอนเนี้ยพี่เริ่มเชื่อแล้วนะว่ามันต้องมีอะไรมันต้องมีอะไร
เออ
จริงอ่ะคิมเป็นคนไม่ดีเอง ใช่คิมเป็นคนที่จริงจัง
พี่หมากปาดเหงื่อแล้วนะ
เออเออ
มาก
อืม
อย่างพอเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเขาเหมาะสมกับคู่รักเข้าใหม่ประมาณเนี้ยเขาติดต่อมารู้สึกยังไงบ้างว่าในสุดมันก็ถึงเราแล้ว
ก็นั่นแหละค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลยอะค่ะ
ใช่
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราแบบใช้กันจริง
ไม่เคยคุยกันเล่นๆอ่ะเคยคุยเล่นๆจริงๆว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่เขาจะเอ่อ
จริงเหรอ
จ้างเรา
ติดต่อเรานะอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออเราแต่งงานกันแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เออ พอแบบติดต่อมาแล้วแบบเฮ้ยจริงด้วยเออวันหลังพูดเยอะๆนะ
เฮ้ย มาจริงด้วย
เออ
พูดเออจะได้แบบได้
อาจจะได้เข้าหลายๆ
อ๋อพูดแล้ว
เออ
แบรนด์
พูดแล้วได้เข้าแสดงว่าในหัวก็มีหลายสิ่งที่
เออของเข้าของเข้า อ่า
อยากได้
รออยู่เออ
แล้วอย่าง
พูดเยอะๆพูดเยอะๆครับ
เออ
ก็มีคือเราเราพอเราใช้จริงเราก็สามารถบอกได้เต็มปากจริงๆค่ะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดี
อืม
ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักก็ได้
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกันนอนด้วยกันก็ต้องแปรง
เนาะ ครอบครัว
ทำด้วยกัน
เอ๊ะ
ใช่ค่ะ
เออ
เมาส์มอยอย่างเงี้ยเมาส์
อ่ะฝาก
อ๋อ
เออมอ
เออ
กระซิบกันเออ
มอย
สะอาด
ครับครับ
อ่ะอยากให้ฝาก
อ่ะ ฝากละกันค่ะสำหรับ
มากับคิมฝากหน่อย
ครับฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเราด้วยนะครับผลิตภัณฑ์คู่เรานะครับผมก็ตัวเป็นดิเซเอ้ยโทษครับเป็น
ใช่ค่ะ
Dentiste Premium Care นะครับผม
อืม
ครับ
ค่ะ
โอเค
อ่ะคุณคิมฝากหน่อยไหมคะ
โอ้จะพูดอะไร ค่ะก็ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคู่รักหรือว่าทุกๆ relationship นะคะ ก็ช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ก็อยากให้ลองใช้กันนะคะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงๆค่ะ
อืม ค่ะอ่ะ ดีกรีความของค่ะก็คือหวานเรื่อยๆเลย
อาจจะหลายคนถามว่า
โอ้โห
จะหยุดฮันนีมูนกี่โมง
หยุดได้หรือยัง
หยุด
พรี
จริง
หยุดหยุดหรือยังคะตอนนี้
เวดดิ้งกี่โมง
จริงๆมันมีอีกหนึ่งประเทศที่ต้อง
อ๋อมี
ยังยังเหลืออีก
ไป
อ๋อยังเก็บไม่ครบ
หนึ่งที่
ยังมี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวที่ไหนนะที่ไหนนะ
เวอร์ชันสาม ตอนแรกที่เราจะไปแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าจะครบรอบแต่งงานแล้ว
อ๋อ
ยังฮันนีมูนไม่เสร็จเลย
อ๋อเออ เออ ไม่ได้ละ
เออ
อันนี้เหลือเหลือที่ไหนคะ
ไปไม่ได้ละ จริงๆคืออยากไปเยอรมันนะคะใช่ไหมตอนแรกเราวางแผนว่าจะไปเยอรมันปลายปีนี้แต่ว่า
อืม ครับ
ด้วยคิวที่ต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยต้อง
อืม
งานชนพอดี
ทำงาน ก็เลยไปไม่ได้ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อืม
ไว้ปีหน้าค่อยไปฮันนีมูนต่อ
เออปีหน้า ยังยังไม่จบ
ยังไม่จบ
เออ
ยังไม่จบ
ก็คือเราสามารถฮันนีมูนได้ไปเรื่อย
แป๊บนึง
ใช่ใครบอกบอกว่าฮันนีมูนครั้งเดียว
ไม่แป๊บนึง
ให้กำหนด
คิมคิมคิมถามสามีไหมดูสามียังงงเลยเอาไปอีกเห
ใครกำหนด
ๆไปอีกเหรอ
รอ
ได้
เออ
อ๋ออ๋อเอออันนั้นใช่ป่ะ
เออ รู้สึกไงคิมหลายคนบอกว่าฮันนีมูนเสร็จกี่โมง
เออ
เสร็จกี่โมง
เพราะว่า มันแบบปุ๊บปุ๊บไปต่อไปต่อไปต่อตลอด
ค่ะก็ก็ดีอ่ะก็เป็นมิติใหม่ก็อยากให้ทุกคนอย่าไปยึดติดกับอะไรเก่า
อืม
เราต้องสร้างมาตรฐานใหม่เนาะ
อาจจะไม่ได้จบ
ๆใช่
สร้างมาตรฐานใหม่อีก
หนึ่งสองสามไปได้เรื่อย
ก็คือไม่ได้จบที่เยอรมันแล้วตอนนี้มีอีก
ครับ
ๆไม่มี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 
ล่าเออใช่ล่าสุดก็ไปฝรั่งเศสมาใช่ไหมฮะเดี๋ยวเนี่ยครั้งต่อไปเราก็เราก็
อืม
plan ไปเรื่อยๆแหละ
แพนไปเรื่อยๆค่ะ
อืมอืม
เออ
ยังทำงานอยู่เนาะ
เอ้า
ทำงานอยู่ทำงาน
เออเออ
เออ
อยู่ครับ
จริงๆเป็นไงบางพอมันได้ไปใช้ชีวิตที่แบบว่าอ่ะพักเรื่องงานไปใช้ชีวิตส่วนตัวจริงๆเป็นสามีภรรยาจริงๆมันเปลี่ยนไปเยอะมากจากการที่เมื่อก่อนไปเป็นแฟนกัน
ทำงาน อืมเปลี่ยนไปเยอะไหม ไม่เยอะเนาะแต่แค่ถ้าเราบอกเขาว่าฮันนีมูนเราจะได้ของฟรีไงสมมติว่า
อืมไม่เยอะ
เออ
เราก็ได้แพ็กเกจฮันนีมูนอย่างเงี้ย
อ๋อ
แบบได้ของขนมกินในห้องพักอย่างเงี้ย
อ่า
เก๋จะตาย
เออ
ก็คือใช้สิทธิ์นามสกุลเดียวกันอย่างนี้ก็เลยจะได้อ๋ออย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่คิมเบอร์ลี่ผม
ถ้าเราไปเป็นแฟนเฉยๆเราจะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ decorate จะไม่เหมือน
ธรรมดา ใช่
อ่ะไม่งั้นลองยกตัวอย่างดิว่าที่รู้สึกว่ามันมาพร้อมแพ็กเกจความเป็นสามีภรรยาที่รู้สึกว่าเออยังไงบ้างมีอะไร
เออ
ก็เนี่ยแหละเวลาไปโรงแรมเขาก็จะดูแลดีเขาก็จะแบบ
บ้าง
จัดห้องจัดเตียง
มีดอกไม้
เออ
เออ
แชมเปญ
อ๋อ
ดอกไม้
เตียงโรยเต็มเตียงให้เลย
เขาเฉลิมฉลองให้เราตลอดเวลา
Gift set
เออ
เออเออ
Happy Honeymoon อย่างเงี้ยก็จะ
อยู่ก็ไปบอกเขาหมดก็เดี๋ยวรู้แล้วเนี่ยโอ้
ทริคเป็นทริค
ใช่จริง
feel มันดีกว่าปกติอยู่เนาะใช่ไหม
ใช่ดี
ดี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 
ดีดีมาก คุ้ม
คุ้ม
เออ
จริงๆมันมันเติมเต็มยังไงบ้างพอไปฮันนีมูนหลายๆที่อย่างเงี้ยใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆตื่นมาเจอกันเจอกันทุกๆวัน
คิมรู้สึกว่า happy มาก
ผมว่ามันมันมันอย่างเหมือนที่บอกเมื่อกี้ครับเราควรหาเวลาที่จะอยู่อยู่ด้วยกันจริงๆพออยู่ด้วยกันจริงๆบางทีมันก็อาจจะเอ่อหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยเจอกันทุกวันเบื่อกันบ้างไหมทะเลาะกันบ้างไหมอย่างเงี้ยแล้วมันมันคงต้องมีอารมณ์นั้นอยู่แล้วแหละแต่ว่า
มี อืม อืม
อ่ะทะเลาะกันไหมทะเลาะกันบ้างแต่ว่าเราเออ
อืม
ไม่เลิกกันหรอก
เออคือแบบ
แต่มันรู้ว่า
เนื้อเนื้อออกปะ
ก็
เออ
เราเรื่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้อยเรื่องเล็กๆอ่ะเราก็ได้ปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
อ่าจริงๆ
ใช่ไหม
ใช่
ปรับแล้วคิมเข้าใจไหม หมายถึงหมายถึงว่าปรับแล้วแบบ
แค่ทำไมเรา
หมายถึงว่าคิมจะรู้สึกว่ามีติ้งตลอดเวลาใช่เหรอพี่หมากใช่เหรอครับพี่หมาก เออ
มันก็จะมีอย่างนั้นแต่ค่อนข้างก็บ่อยนะที่แบบเราจะต้องแบบเอ๊ะใช่เหรอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยความคิดของอีกคนหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราเราก็คืออยู่ด้วยกันสองคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับจูนเข้าหากันอยู่
เออ ใช่ค่ะ
คิมโอเคไหมไม่ต้องไปเดินป่าแล้ว
หรือว่ายังต้องไปอยู่
ใครว่าผม plan อยู่เนี่ยผม plan อยู่
เออ
เอ้า
แต่ไม่ไม่ไป
เซอร์ไพรส์
แต่ไม่ไป
ไปคนเดียว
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 จริงๆเวลาไปแต่ละที่อ่ะมัน plan ตรงกันยังไงบ้างว่าเอออยากไป landmark ตรงนี้อยากไปจุดนี้หรืออยากไปตรงนี้
คือจริงๆเราจะต้องคนละครึ่งค่ะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมี
อ่า
hiking ให้เขาบ้าง ให้เขาได้
อืม
คืนสู่ธรรมชาติบ้าง
ใช่
<laughs> ปล่อยเขาเจอกับ
ถ้าพี่หมากต้องได้
เออเออเออ
ใช่ ส่วนเราก็คือแบบเป็นสาย ดอกไม้
อ่า
เป็น
เออ
สายสบาย
ช้อปปิ้ง
เออ
สายสบาย
อะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง
ใส่คอนเทนต์
เออ
ก็ต้องมีให้เราแบบขออยู่ในเมืองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
เออ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วก็คืออยู่แต่ในเมือง
ไม่เราก็สบายผมก็สบายไงเห็นไหม
บ้าง ใช่
เออ
สบาย
อืม
สบายใช่
ก็ดีค่ะแต่แต่แต่ทริปเนี้ยคิมเป็นคนจัดไงก็เลยแบบว่า สบายค่อนข้างเยอะ
ใช่
เออ
อืม
ก็คือพี่หมากตามใจอย่างนี้ไหม
ครับที่แต่ทริปนี้คือปล่อยเขาเลยใช่อันนี้ทริปของเขาเลย
อืม
อืม
เออรู้สึกว่าผมก็เออดีแฮะก็สบายดี <laughs> เออไม่ต้องคิดแล้วก็แบบไม่ต้องแบบเหนื่อยอ่ะเวลาไปบางทีผมก็ชอบไปดูวิวชอบขับรถไกลๆชอบอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เหนื่อยเหมือนกันพอมาทริปนี้
อ่าแล้ว ไม่ต้องคิดเหรอ อืมอืม อืม
เออชิลดีแฮะ <laughs> เออ
อืม หรือว่าไม่ต้องขัดกับเขาคือให้เขาคุยกับตัวเอง
ใช่
เออ
น้องจะ
ใช่มีอะไรจะได้ไม่ไม่ด่าเราไง
ไม่ต้องทะเลาะด้วย
เอาแต่เอาจะได้ไม่ต้อง
เออเจออะไรเออ
เดี๋ยวเหนื่อยแล้วก็ดี
เป็นคนเลือกเองเออเออ
ใช่
แล้วอย่างพอบอกครึ่งปีหลังเนี่ยคือจะเตรียมตัวทำงานหมายถึงกลับมารับละครหรือว่ายังไง
กลับมากลับมา <laughs> ยังไม่ไปไหน ก็คือก็ยังทำงานอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอบทเสร็จค่ะ
ใช่
ก็คือทั้งคู่เลยเหรอคะหรือว่า
อืม
นี่เอ่ออ๋อผมนี่ที่ไปทริปนี้ผมก็ลาลากองไปครับใช่
อืม
อืมพี่หมากมีติดอยู่
ก็ขอ มีถ่ายอยู่ตอนนี้มีถ่าย
อืม
ใช่ยังรับงานอยู่นะฮะ
เออจ้างได้
รับได้อีกรับได้อีกใช่ใช่ใช่
แสดงว่าเรื่องลูกก็ยังปีหน้ามาหรือว่าตามเลิกที่เราเคย
เอ๊ะ
รอเลิกที่บอกไว้ใช่ไหมนับกี่
ดู เออที่เราเคย
ตอนนี้
ปีนะคะ
ดูไว้
ตอนนี้มีมาหนึ่งแล้วนะ
ไม่ถึงอ๋อ
ลูกชาย
อ๋อลูกชาย
อ๋อ
ใช
ลูกชาย
ลูก่ชายแค่นั้น
ทำให้รู้ว่า
เดี๋ยวก่อนเออ
เออยังไม่พอ
กำลังจะถามว่าเคิร์มไหม
เพราะว่าเลี้ยงเลี้ยงน้องหมา
แค่แค่ลูกชายก็
เลี้ยงลูกชายแล้วเคิร์มไหม
ทำให้รู้ว่าเดี๋ยวก่อนดีกว่า
ขนาดไม้แบบเออ
เนาะ
เราก็เลยแบบเอ๊ะ ไม่เอา
เรารู้สึกว่าเรายัง happy
ใช่
เอ่อกับชีวิตคู่ตอนนี้แล้วก็มีอ่าครอบครัวที่เป็นน้องสี่ขาตอนนี้มันยังมันก็
อืมอืม
happy มากๆแล้วครับเออ
อืมอืมอืม มันยังอินอยู่ไหมพอพอเลี้ยงลูกน้องสี่ขาแล้วมันรู้สึกว่าถ้าเรามีของตัวเองหรือว่าเออเลื่อนไปอีกนิดนึง
ก็มีก็เลยตัดสินใจได้เลยว่ายังไม่อยากมีลูก
เหมือนเราเหมือนเราห่วงใช่ไหมเวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย
ขอเลี้ยงน้องหมาก่อน
ใช่ค่ะคือเราห่วงขนาดเราไปต่างประเทศเอาจริงๆเนี่ยที่ไปทริปเนี้ย คือเราไปฝากที่ฟาร์มที่เราได้เขามานะคะแล้วเขาก็ส่งคลิปมาอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ร้องไห้
อืม
คิดถึงเห็น
ร้องไห้
คลิปเราร้องไห้
เออ
ร้องไห้แบบคิดถึงลูกมากเลยอ่ะ
คิดถึงมาก
เออ
นี่ขนาดหมาแล้วเราคิดว่า
เออ
เฮ้ยแล้วถ้าเป็นลูกเราจะ เราคงไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ขนาดไหน
เออใช่
ก็เลย
เออ
ใช่ใช่
แบบอู้เที่ยวให้เต็มที่ใช้ชีวิตให้เต็ม
อ่ะเรา แล้วเมีย
ใช่
ที่ก่อน
ไม่อึ้งเหรอสามีร้องไห้คิดถึง
เออ ให้พ่อพ่อน้องหมา
คิมก็เอิงแต่คิมคือคิมก็อยู่แค่ตรงนี้ใช่ป่ะ
อ๋อเออไว้
ฮึบไป
แต่เราก็หันไปเห็นว่า
น้ำตาคลอ
น้ำตา เราก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็โอ้น่ารักดีเราก็เลยถ่ายคลิปไว้แต่ว่ายังไม่ได้ลงอยากดูไหมอ่ะ
เออ เออ กลับมาต้องลงเลยมีภาพประกอบ
ขออินเสิร์ต
เออทำไมทำไมมันมัน
ไหนๆก็พูดแล้ว
คิดถึงหมา
รู้สึกยังไงอะหมากมันแบบ
คิดถึงอยากกลับบ้านไปก่อนอะไรเงี้ย
พันเลยใช่ไหม
คิดถึงกลิ่นมันเนาะ
เออ เออ
กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นที่เหม็นแต่หอม
มันเหม็นแต่หอม
ก็คือกลิ่นหมาก็คือ
กลิ่น
กิน
กลิ่นหมา
หมา
หมาแต่หอม
เออแสดงว่าเราคิดภาพอนาคตถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่แล้ว
คือมันผูกพันไปแล้ว
ผูกพันไปแล้วใช่
เราจะ
ใช่
ติดต้องติดลูกแน่นอน
คือคิดเลยว่าตายแน่แล้วว่าแบบ
ตายส่งลูกเข้านอนทุกคืนอย่างเงี้ยเหมือนส่งเมืองหมาอะไรเงี้ยเราก็ต้อง
อืม ต้อง
เออ
ไป
เออ
หอมไป
เกาท้อง
กู๊ดไนท์นะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แบบ
ต้องพูดแบบ I love you อะไรอย่างเงี้ยทุกคืนเลยอ่ะ
เออ
อื
เออ
ม
คือถ้ามีลูกนะน่าจะแบบ ไม่ได้ไปไหนละ
เอออาการน่าจะหนักกว่านี้
อ่ะ อาการใช่ใช่แน่นอน
หนักหนัก
แสดงว่าก็ต้องใช้เวลาบาดเจ็บในการแบบเที่ยวไปอีกเพื่อที่จะมีครอบครัว
ไม่ไม่เราก็ plan ไว้อยู่แล้วไงอย่างที่อย่างที่บอกไว้แล้วก็เราก็เตรียมตัวไว้อยู่แล้วใช่ไหมเรื่องฝากคงฝากไข่อะไรเรียบร้อยแล้วก็
อืม
ก็คือเออ
ตอนเนี้ยเราก็มุ่งมั่นทำงานเที่ยว
อืม
ใช่พอถึงเวลาเราก็ได้
ใช่
แสดงว่าเป็นไปตามเลิกที่เราเคยดูไว้ใช่ไหมว่า
ยังยังเป็นไปตามนั้นอยู่ใช่ครับ
ตอนนี้ยังเป็นอยู่แล้วก็คิดว่า แอบเร็วอยู่เหมือนกัน
แอบเร็วเออใช่
มันมัน
มันผ่านไปเร็ว
วันนั้นที่พูดเมื่อปีที่
ใช
ใช่
แล้วแต่พอ่อีกเหลือปีหน้าแล้วนะ
ผ่าน ผ่านไปแล้ว
เออ
ใช่
แบบเออเร็วมากอ่ะ
มันเร็วไปอ่ะอาจจะเลื่อนเดี๋ยวดูหมออีกทีนึงเดี๋ยวถาม
เออ
ขอ
ถาม
อาจารย์
เคลียร์หมอ
หมอ
อีกที
ก่อน
ถามใหม่นัดมาใหม่สิ
ว่า ถ้าเลื่อนไปอีกได้ไหม
มีดีลขอเลื่อนอีกเหรอ
เดี๋ยวดูเลิกก่อน
อ่ะ
เออ
กลัวมันไม่ถ้าถ้าเขามาเร็วอะถ้าเขารู้สึกว่าอยากมาแล้ว
ถ้าอยากมา
อันนั้นก็อาจจะเป็นอีก situation หนึ่งก็อาจจะต้องยอมรับแต่ว่า <laughs> แต่ตอนนี้ก็คือสนุกกับตอนนี้ไปก่อนค่ะแล้วก็รับละครไปแล้วอะไรเงี้ยก็ก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้จบปึ้งก่อน
ใช่ใช่ใช่
อื
อืม
ม
แต่ถ้าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวว่ากัน
อืมอ่ะพี่หมากให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้างเพื่อนต้องพักสามเดือน
อ่ะ พี่ณเดชน์
โอ้โห
อ้าว
โอ้
โอ้โหได้ข่าวแล้ว
โอ้
เสียใจด้วยจริงๆก็ก็มันเป็นอุบัติเหตุเนาะผมว่าไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วในเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องรับมือแล้วก็เตรียมตัวกับมันในในอนาคตข้างหน้า
ใช่
เอ่อผมรู้ว่าตอนนี้มันก็เครียดมากๆนะฮะน่าจะ
อืมอืมอืม
น่าจะเศร้ามาก
อืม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 
เนาะ
ได้ถามยังไงบ้างไหมคะ
ผมได้ได้ได้คุยได้คุยครับก็
เขาหน่วยไหมเพราะว่าเขาจริงจังกับเรื่องนี้มาก
น้อย น้อยน้อยน้อยก็นั่นแหละครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงเราก็ได้แต่ส่งกำลังใจเหมือนที่ทุกคนทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่
อืม
แล้ว
ก็เป็นกำลังใจ
อย่าง
อืม
ให้
ค่ะอย่างอาการแบบว่าน่าเป็นห่วงตรงไหนมากน้อยขนาดไหนไหมคะ
มันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกครับก็คือกระดูกหักแต่ว่าคือมันต้องพักไงถ้ามันไม่พักมันก็ อนาคตมันก็ยาวอ่ะแต่ว่าเราก็เห็นใจทีมงานเห็นใจคนดูที่ซื้อบัตรไปแล้วเห็นใจทุกๆคนนะครับแต่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น
เรื้อรัง แสดงว่าสัมผัสได้เลยว่าแบรี่เขา
โอ้โหไม่ไม่ตอนนี้น่าจะน่าจะเครียด
ใช
อืม่
ฮะฮะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่
ครับ
อินเสิร์ตค่ะคุณ
ะ
ใช่
ไม่เห็นแล้วอยากมา